สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู นิคมอุตสาหกรรมอุดรนะครับเนี่ยนะครับ อยู่ที่ตำบลโนนสูงนะครับเห็นไหมป้ายเห็นนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ด้านในจะเป็นยังไงนะครับ เขาก่อสร้างหรือยังนะครับเราไปดูกันว่าด้านในจะมีอะไรนะครับอันนี้ก็ ที่เข้ามาก็เห็น หลอดไฟนะครับ น่าจะเป็นโซลาร์เซลล์นี่นะครับ หลอดไฟติดถนนนะครับ ดูข้างๆก็ยังไม่ได้เจออะไรนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเข้ามาสักทีนะครับ บ้านผมอยู่ใกล้นะครับเนี่ย ก็จะมีร้านซีฟู้ดนะครับ ร้านอาหารเดอะซีฟู้ดกุ้งย่างอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ย แล้วก็จะมี นี่เป็นเอ่อ โรงปูนเป็นโรงปูนนะครับ เดี๋ยวเราจะขี่เข้าไปอันนี้ก็เป็นโรงปูน พื้นที่สองข้างก็ยังเป็นป่าอยู่นะครับเนี่ย อันนี้นิคมอุตสาหกรรมอุดรนะครับ ดู วันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเราขี่เข้ามา ไม่รู้ว่าจุดที่เขาก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ตรงไหนนะครับนี่เราก็เข้ามา ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ หลอดไฟติดถนนก็ยังมีให้เราเห็นอยู่ตลอดนะครับนี่ สองข้างทางเลยนะครับ เราไปดู ดูว่าจะมีโรงงานหรือเปล่านะครับ ไปดูพร้อมๆกันนะครับ ขับมาอีกนะครับก็จะเจอนี่ครับบ้านคนนี่ร้านค้าสองข้างทางมีร้านค้าเนี่ย มีเจอเสือดาวด้วยนะครับเสือดาวเนี่ยกำลังข้ามถนนนะครับเสือดาว นี่เสือดาวแมวนั่นเอง ก็จะมี บ้าน คนนะครับนี่อุตสาหกรรมอุดร สองข้างทางก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราขับไปอีกดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็ยังเป็นป่าอยู่นะครับ ภาพรวมก็ยังเป็นป่าอยู่นะครับเนี่ย เริ่มจะเห็นโครงสร้างแล้วนะครับ นี่ โครงสร้างอะไรโรงงานแล้วไหม แม่โรงงานไหมเนี่ย เดี๋ยวดูนะนี่ นี่เราเห็นโครงสร้างโรงงานแล้วครับนี่ ดู เดี๋ยวเราจอดดูกันนี่ เห็นหนึ่งโรงนะครับก็จะมีป้อมรปภ นี่นะครับป้อมรปภ นี่มีป้ายเมืองอุตสาหกรรมอุดรนะครับนี่ แผนผังนะครับ บริษัทเมืองอุตสาหกรรมอุดร อ่ะขับไปเรื่อยๆนะ ยังนี่ยังพื้นที่นี่ครับ ถนนเป็นคอนกรีตนะครับนี่ เป็นคอนกรีตสองฝั่งแล้วก็พื้นที่ยังโล่งอยู่นะครับเนี่ย เป็นถนนสองกีคอนกรีตนะครับนี่ ก็จะมีป้ายจราจร โรงงานก็เพิ่งเห็น กำลังก่อสร้างโรงนึงอ่า ไปนะครับ ไปดูพร้อมๆกัน นี่พื้นที่ยังโล่งอยู่นะครับโล่งเยอะอยู่นะ ไม่รู้ตรงไหนเฟสแรกนะที่เขาจะก่อสร้างนะครับ
ไฟเต็มหมดเลย
เออสายไฟเต็มหมดเลยนะครับมีไฟเข้ามาหมดแล้วนะครับนี่ เสาไฟ เข้ามาเยอะแล้วนะครับ แต่โรงงานก็ ก่อสร้างอีกโรงนึงครับนี่ นี่ครับพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมอุดร นิคมอุตสาหกรรมอุดรนะครับ ก็จะมีอะไรเนี่ย
ไฟเต็ม
บ่อทองซิงรถ
ไฟเต็ม
นี่ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวผมจอดให้ดูรอบๆมาดูนะครับ
ไฟเต็มเลย
หลอดไฟเต็มนะครับ
เออ
ไม่มีโรงงาน
ความไม่ขับไปเลยไม่บอก
ฮะ
ไฟ
หลอดไฟไปหมดนะ
เออ ออกเลย
เดี๋ยวแม่เราอยู่บนรถเดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายแป๊บนึง ถ่ายรอบๆให้ดูแป๊บนึง อยู่ในบนรถนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม อุดรนะครับเนี่ยผมลงรถมาแล้วก็จะเจอ สิ่งที่เราเจอแปลกตานะครับก็คือจะเป็นเสาไฟนะครับ เสาไฟเนี่ยไฟมันเข้ามาแล้วแต่โรงงานยังไม่เจอเท่าไหร่นะครับเพิ่งเจอแค่โรงเดียวเนาะกับโรงปูนเป็นสองโรงเนี่ย นี่เห็นไหมครับพื้นที่ยังโล่งอยู่นะครับเนี่ยโล่งเลยนะครับเนี่ย ยังโล่งเลยนะครับเนี่ย ก็จะมีอีกโรงนึงนั่นนะครับเนี่ย นู่นนะครับ พื้นที่ยังโล่งยังไม่มีโรงงานนะครับ ก็นู่นไกลๆนู่น ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับอัปเดตให้ดูว่านิคมอุตสาหกรรมของเราไปถึงไหนแล้วนะครับ นิคมอุตสาหกรรม อุดรนะครับเดี๋ยวผมจะขับรถไปตรงนั้นแล้วก็ค่อยเลี้ยวกลับนะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ขับมาอีกนะครับขับรถมาอีกเนี่ย อันนี้ก็เป็นกำแพงนะครับทุกคนเป็นกำแพง ยังไม่เห็นโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาถึงจุดนี้เราก็จะวนกลับนะครับ เพราะว่า โรงงานก็
นี่สาม
ไม่มี เนาะแม่ไม่มีเลยเนี่ย
อืมก็เดี๋ยว
โรงงานเออนี่ก็เริ่มเห็นแล้ว ไปดูเนี่ย
ไปเรื่อย
อันนี้โรงอะไรเดี๋ยวขับไปเรื่อยไปนู่น ก็จะมีทางแยกนะครับทางเลี้ยวทางแยกเนี่ย เป็นเฟสเขานะครับ
สร้างหลายจน
อืม ไม่รู้ว่า มันจะฟูนตอนไหนนะครับฟูนนะครับอุตสาหกรรมเมืองอุดรนะครับผมก็รออยู่นะครับรอมาทำที่นี่นะครับ นี่อันนี้บริษัทอะไรนะครับขออนุญาตนะครับนี่บริษัท บริษัทฮอม เมชชีนารีเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมี เดี๋ยวขับไปอีกหน่อยก็ได้อะ
ย่าง
เออเริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วเออยังไม่เสร็จเนาะยังไม่เสร็จ ก่อสร้างไม่เสร็จ
นั่งใหญ่ตัวนี้
อืม นี่นะครับ จะได้มาอยู่บ้านแล้วนะครับทุกคน ขอสัก สามสิบเค ก็มาอยู่บ้านแล้วนะครับนี่ฝั่งนี้นะครับ
ตัวนี้
อืม
ที่ไปทางนี้
เนี่ยไปทางนี้นี่พาไปอีกอ่ะนี่กำลังก่อสร้างนะครับทุกคนกำลังก่อสร้างเนี่ย โอ้นู่นก็เยอะอยู่นะเออเยอะอยู่เยอะอยู่เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะทุกคน เยอะอยู่เยอะอยู่ นู่น เห็นไหมหลังคานู่นเนาะเนี่ยเนาะ เยอะอยู่นู่นเนาะ อันนี้เป็นเขตพื้นที่ตำบลโนนสูงนะครับตำบลโนนสูง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ นี่อันนี้กำลังก่อสร้างเนี่ย กำลังก่อสร้างเนี่ย กำลังก่อสร้างอะไรเนี่ย อืมกำลังก่อสร้างนะครับนิคมอุตสาหกรรมอุดรนะครับนี่ เราอัปเดตให้ดูนะครับ
คนใหญ่ผู้ใหญ่
โอ้นู่นก็เยอะอยู่นะอืม
โอ้ เฮ็ดเริ่มเฮ็ดละ
โอ้นิคมอุตสาหกรรมก็ใหญ่อยู่เนาะแต่โรงงานยังไม่มีเท่าไหร่นี่
นั่นนี่เปิดนั่นเสร็จ
อืม อันนี้ผมก็มาอัปเดตอัปเดตให้ดูนะครับ ดูหนุ่นเขาไปดูนู่นไป นี่ก็มีทางเลี้ยวทางแยกมีป้อมนะมีป้อมเลยนะแม่นะ
โอ้เลี้ยวไปพุ่นอีกคนหลายกวางใหญ่เนี่ย
เออว่างเลย ไปดูตรงที่มีโรงงานนะ
นี่ถ้าผมกับเปลี่ยนนี่ เอาไปให้พุ่นอ่ะ
โอ้ใหญ่ใหญ่
สายไฟอ้อมเลย
พื้นที่ละไร่ใหญ่อยู่
สายไฟอ้อมเลยสร้างสร้าง คน
อืมโรงงาน
มันได้สร้างสร้างว่ามันกวางใหญ่ตัว
ใหญ่ใหญ่เลยครับ
เฮ็ดเสียเนาะ
ใหญ่อันนี้กำลังลง ลงท่อนะ นี่ลงท่อ นี่ ลงท่อ นี่นี่ก็โรงงานนะ อืม
ว่าใหญ่คักแท้ อืมเห็นจักเทียเนาะ
นี่แหละ
ขี่รถนำหากันยากเหมือนกัน
ต้องมีขับวินมอเตอร์ไซค์ ใหญ่ นี่เป็นโรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย
สิย้ายจากกรุงเทพมาพี่ละ
อืม
นี่มันแออัดนี่มันกว้าง โอ้ยทางจังว่าทางเท่าใด
อืมมีทางเลี้ยวทางแยกเยอะเนาะอืมโรงงาน
ที่ทาง
พื้นที่เขาขายแล้วเนี่ย
น่าจะว่าจะลอยไหลเนาะ อืม
นี่เป็นโรงเรียนแล้วมั้งอันนั้นโรงเรียนแล้วมั้งเนี่ย ออกได้ไหมน่าจะมีทางออกไป
ดอกไม้เต็ม
นี่น่าจะเป็นโรงเรียนชัยพรนะ นี่น่าจะเป็นโรงเรียนนี่
ไฟเขาก็เต็มเลย
เออมันออกมาได้
อีไปเบิ่งก่อน
เออ เออ
เทียบกัน ก็เห็น อืม หลังแต่ละหลังขี่รถไกลจุดแต่นี่ มีคนละแผนกไปแผนกมันเนาะ
โรงงานใครโรงงานมัน
อืม เขาไปได้หลายตัวหลัง
ต้องนั่งวินมอไซค์เข้ามา อืม
อันนี้แม่นบ่นี่
นี่น่าจะเป็นโรงเรียนนะ อ๋อ นี่เป็นค่ายทหาร นี่ติดค่ายทหารเนี่ย สุดแล้วนะครับ อันนี้น่าเป็นค่ายทหารนะครับ นี่ ค่ายทหาร
เบิดแล้วแม่นบ่
อืม อันนี้เป็นค่ายทหารนะครับ อืม
เวลาโอ้หมดนี้
อืม ค่ายทหารหมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นทางรถไฟนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาถึงนี่เราก็จะกลับนะครับ อันนี้ก็จะมีป้อมรปภอยู่ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับ โอเคนะครับ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณครับ